สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาเจอกับเดียนะคะ ช่อง adearabitty วันนี้เนี่ยเรามากับคัดมาแล้วบลัชออนที่เดียชอบที่สุดนะคะ ก็มีทั้งหมด 11 อัน ก็ถ้าใครอยากรู้เนี่ยว่าเดียแบบชอบอันไหนกันบ้างเผื่อใครแบบจะได้ดูว่าอยากตามมาไหนดี ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ยังไงนะคะ ก่อนดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ ยังไงคลิปหน้าจะได้มาดูกันอีกนะคะ คือสีนี้นะคะของ The Face Shop มันจะเป็นสีแบบพีชออกไปทางชมพูนิดนึง แล้วก็จะมีความแบบเงาเงาอ่ะ แก้มมันจะดูสุขภาพดีมากๆเลย แล้วสีมันก็เป็นธรรมชาตินะคะ ปัดแล้วมันไม่เป็นตุ่ม ก็คือแบบปัดแบบหนักมือได้ สีมันจะแบบนัวๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วตัวนี้เนี่ยคือมันก็จะเป็นเนื้อแบบเนื้อฝุ่นๆนะ แล้วก็สีแบบสีมันแบบไม่ชัดมากอะสีมันจะแบบอ่อนๆเบาๆนะคะ แต่ปัดเราก็เห็น แล้วก็แพคเกจจิ้งก็จะเป็นแบบกระดาษอย่างนี้ เป็นแบบกระดาษน่ารักดีอะชอบเดี๋ยวว่ามันพกพาง่ายดีนะคะ ขนาดก็กำลังดี อันต่อไปนะคะ เป็นอันนี้เป็นของ Illamasqua รุ่นนี้จะเป็นเนื้อครีมครีมนะตัวนี้จะเป็นสีส้มๆ ซึ่งแบบน่ารักมากๆ เป็นสีส้มที่แบบเหมาะกับช่วงซัมเมอร์นี้เหมือนกันนะ เดียวว่าแบบมัน everyday look ได้ แล้วคือเดียวว่าพวก blush แบบเนื้อครีมมันใช้ง่ายนะคะ มันแบบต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 บเกลี่ยๆแต่ว่าควรจะลงก่อนที่จะลงแป้งนะ ตัวนี้มันจะให้แก้มที่ดูแบบว่าเงาเงาดูแบบสุขภาพดี ใครแบบสายเกาหลีdewy อะไรเงี้ยจะชอบมาก อันนี้จะเป็นแบบพีช อันนี้นะคะเป็น 4u2 love me more สี S5 นะคะ ชื่อสีว่า You Adore Me คือแบบแพคเกจจิ้งมันก็จะเป็นแบบพลาสติกนะ แล้วก็สีชัดนะคะ สีสวยมันจะมีสี S กับสี M คือถ้าเป็น M เนี่ยมันจะเป็นเนื้อ matte แต่ถ้า S เนี่ยมันจะเป็นเนื้อ shimmer นะคะ ใครชอบ matte ก็ไปสาย M นะ แต่ถ้าใครชอบแบบ glitter แบบดีแบบเบาๆนิดนึงก็มา S นะคะ ราคาไม่แพงนะ ราคาประมาณ100นิดๆนะแล้วก็พกพาง่ายเพราะว่าเป็นแบบพลาสติกขนาดไม่ใหญ่ ต่อไปนะคะมาต่อกันที่อันนี้นะคะเป็นของ NYX รุ่น Ombre Brush นะ คือมันจะเป็นแบบไล่สีอย่างนี้ มันจะเป็น two-tone นะคะ มันจะเป็นเนื้อแบบ มีความวาวนิดนึง ต่อไปนะคะเป็นอันนี้เลยเป็นของมิลเล่นะ คือ packaging มันสวยมาก packaging ดูแบบอลังการเวอร์ แล้วก็มันจะเป็นสีสีอย่างนี้ ความจริงเนี่ยตัวนี้มันไม่ใช่บลัชออนนะคะ มันเป็นลิปแบบอย่างเงี้ย lip palette แล้วคือสีมันชัดด้วย แล้วคือพกตลับเดียวแล้วมันครบเลย บางทีแบบเวลาเดินทางเนี่ยก็จะชอบพกอันนี้เพราะว่ามันแบบคือเราจะไปโทนส้มก็ได้ ปัดแก้มสีแดงๆก็ได้ สีโทนชมพูก็ได้ คือพกอันเดียวมันคุ้มมากๆเลย แล้วคือขนาดมันกำลังดีอะแล้วคือมันใช้ง่าย ทาแก้มก็ได้ ทาปากก็ได้นะคะ แบบมันจะให้แบบความเป็นธรรมชาติแล้วมันน่ารักมากๆตัวนี้ นี่นะคะต่อไปเป็นอันนี้เลยเป็นมิลเล่เหมือนกัน อันนี้เป็นรุ่นโพนี่นะคะ อันนี้เป็นสี Apple Jack คือมันจะมีลิปสติกที่แบบเป็นสีเดียวกันด้วยนะ แต่ว่าเดียหาซื้อไม่ได้ มันขายดีมากเลยอันนี้ที่แบบมันฮิตๆกันนะคะ คือมันเป็นสีที่น่ารักมาก เป็นสีกันตายของเดียที่แบบเวลาเดียไม่รู้จะทาอะไร เดียจะทาตัวนี้ แล้วสีมันชัดมาก packaging น่ารัก คือแบบดีงามพระรามแปดสุด ต่อไปนะคะเป็นแบรนด์เกาหลีอีกแล้ว คืออันนี้นะคะเป็นของอีตูดี้อันนี้มันเป็นรุ่นที่แบบน่ารักเหมือนกันนะ เดียมีอยู่ 2 3 4 มั้ง อันนี้เป็นสีแบบพีชนมนม คือสีเนี้ยปัดยังไงก็ไม่ตูดหมึก ไม่ตูดลิงแน่นอน เพราะว่ามันจะเป็นสีแบบ สีส้มพีชแบบเบาๆอ่ะ ส้มพีชแบบนมนม เนี่ย น่ารักเนาะ นี่มันจะเป็นประมาณนี้ คืออันนี้ขนาดปัดหนักมือมากแล้วนะ ก็ยังแบบ ดูเป็นธรรมชาติอยู่ ยังดูแบบน่ารักอะ่ะ เออ ต่อไปนะคะเป็นของ Etude อีกแล้ว คืออันนี้เดียมีอยู่ 2 สีนะ เคยใช้ไปในลุคแต่งหน้า Blossom Makeup นะ แต่ว่าอันนี้มันจะเป็นอีกสีหนึ่งที่เดียยังไม่เคยเอามาพูดเลย อันนี้มันจะเป็นสีแบบแดงๆหน่อย นี่ คือตัวนี้นะคะมันจะเป็นบลัชออนที่สีดูแบบดูแรงมากเลยใช่ปะแล้วก็ข้างในนะคะ มันจะแบบมีกลิ่นสตรอเบอรี่ด้วยหอมมาก แล้วคือมันจะมากับพัฟอย่างเงี้ย มันจะพัฟคล้ายๆพัฟ cushion อะวิธีใช้ก็คือวนๆนะคะ แล้วก็แบบ ตบๆลงไป สีมันอาจจะดูแรงมากแต่เวลาปัดออกมาแล้วแบบน่ารักสุด ปัดแล้วเหมือนแบบแก้มละเลื่อชอบ ตัวนี้ก็เป็นอีกอันที่ชอบนะคะ นี่ ชึบ ต่อไปนะคะเป็นอันนี้เลยตลับเล็กน่ารักมากอันนี้ก็เป็นอีกอันที่เดียชอบนะ คือไม่ค่อยเห็นคนรีวิวกันเลย คือมันเป็นของ Oriental Princess นะคะแล้วมันมีสีให้เลือกเยอะมาก มีแบบหลากหลายสีเลยไม่ว่าจะเป็นแบบโทนไหนก็ตามสายฝอสายเกา แล้วตัวนี้ที่เดียเอามาก็มันจะเป็นสี 06 นะคะ มันจะเป็นแบบมี shimmer นิดนึง เป็นสีแบบพีชชมพูชมพูปัดแล้วแบบน่ารัก แล้วราคามันไม่แพงด้วยนะ ราคาประมาณ100นิดๆนะคะ นี้นะคะ อันนี้เป็นของ cute press อันนี้ทุกคนอาจจะเห็นว่าเดียใช้บ่อยมาก เพราะว่ามันเป็นสีที่ชอบมากเลย สีชัดมากแล้วตัวนี้ติดทนด้วยราคาไม่แพงราคาประมาณ100นิดๆ100ต้นๆอะไรประมาณนี้นะ มันจะเป็นสีส้มๆนะ เดียว่ามันเป็นสีส้มที่ดูแบบส้มอิดๆอะ มาต่อกันที่ตัวสุดท้ายแล้วนะคะ ตัวนี้อันนี้เดียชอบมากเป็นของ p e r i p e l a นะคะ มันเป็นรุ่น Velvet Cheek นะคะ คือตัวนี้มันเป็นเนื้อครีมที่แบบนุ่มมาก คือแบบเนื้อครีมมันจะแบบนุ่มๆลื่นๆ แล้วเกลี่ยง่ายมากนะคะ นี่สีชัดด้วย คือรุ่นเนี้ยเดียมีหลายสีมาก เดียมีประมาณ4หรือ5สีเนี่ย คือมีแทบครบทุกสีของเขาเลย เพราะว่ามันดีจริงๆอะ แล้วตัวนี้ต่อให้แบบเราลงแป้งแล้วอะมันก็ยังจะเกลี่ยได้อยู่นะคะ เป็นสีแบบแก้มดูละเลือ อุ้ย ปัดทาเยอะไปไหมเนี่ย ก็หมดไปเรียบร้อยแล้วนะคะกับ blush on ที่เดียชอบทั้งหมดเลยนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ยังไงวันนี้เดียไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย